เออวันนี้นะคะ เรานะคะมาเดินมาในทุ่งหญ้านะคะ อันกว้างใหญ่นะคะ เพื่อมาหากูดกี่ขี้นะคะ หาแนวกินแรงนะคะ ทุกคน กูดกี่ขี้นะคะ มันจะอยู่ในขี้วัวขี้ควายนะคะ แต่ว่าเราเดินมาไกลแล้วนะ แต่ยังไม่เห็นกองขี้สักกองเลยนะคะ เห็นแต่
เออจุ
เห็นแต่วัวนะคะ เห็นแต่วัวนะแล้วก็หญ้า
<laughs>
ยังไม่เห็นกองขี้สักกองเลยฮะ เราจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
ไม่รู้
นั่นไง นั่นไงขี้
แม่อะแม่ไปเลย
<laughs> นั่นไงขี้ ไม่เอามันเละมันมีน้ำ
โอเคก็ได้ไปไปไปหากระโดด อุ๊ยอะไร
เห็ดเราเจอเห็ด
<laughs> ไหนไหน
นี่
เฮ้ย เห็ดสด
เราเจอเห็ดค่ะทุกค
เห็ดสดสดครับ
น แต่มันเป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ
ใช่
มันเป็นเห็ดตายเบียนะคะ
ใช่
กินไม่ได้นะคะ
เฮ้ย
เรากำลังหากองขี้อยู่
ไปไปไป เดี๋ยวตากล้องอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาเดี๋ยวตากล้องอยู่ข้างหลังเอง
โอ้ย ไม่ได้นะเนี่ยวันนี้ไม่ได้กินนะเนี่ยกุดกี่เนี่ยไม่เก็บกองขี้เนี่ย
ใช่ ก็จี จะแต่กองขี้ เจอแต่กองขี้เล็กๆ
อืม ขี้เล็กๆมันก็ยังแบบ มันขี้ใหม่อ่ะ มันต้องเป็นขี้เก่า
เขารู้กันแล้วว่าจะพูด
<laughs> เจอเห็ดอีกแล้วแต่เห็ดมันกินไม่ได้ เห็ดมันเป็นเห็ด
ปีนพอจุ๊บ
มันเป็นเห็ดมีพิษ กินไม่ได้
อะไรอ่ะตัว
นั่นใช่กองขี้หรือเปล่า
ไม่รู้สิ
เรากำลังตามหากองขี้นะฮะ
มันคืออะไร
ไปเราไปดูกัน
นี่มันคือวัวเอ๊ะไม่ใช่เออลองไปดูไป
ว้าว
โทรศัพท์ตก เอามา กองขี้เราต้องหากองขี้ให้ได้ไม่งั้นเราจะไม่ได้กินอุจิอะไรอีกวัตวะ
โอ้ โอ้ เราเจอแล้ว
เราเจอไม้เราเจอขี้เลย
เราเจอแล้ว ไหนยังไม่สต็อปใช่ไหมโอ้ เราเจอแล้วทุกคน เราเจอแล้วแล้วเราก็จะทำการ <laughs> ทำไมคุณต้องอยู่ห่างๆล่ะ
เดี๋ยวผมจะอยู่ห่างๆนะแต่กล้องจะอยู่ห่างๆผมเกลียดขี้
<laughs> คุณต้องมาใกล้ๆสิคุณจะได้เห็นตัว
อ่ะผมซูมก็ได้ผมซูม
คุณจะได้เห็นตัวเอ่ออะไรนะแม่บอกว่าตัวอะไรนะ
แมลงวัน
บอแมน
<laughs>
<laughs> อ่ะกุดกีนะ คุณไม่มาใกล้ๆล่ะคุณจะได้เห็น
ซูมก็ได้
โอ้ มันจะมีให้เราไหมอ่ะโอ้ยเราเจอหนอน <laughs> นี่ไงโอ้เราเราขุดเข้ามาตอนนั้นเราเจอหนอนเลย
ไหน
คุณจะไปไหน
ผมกลัวผมกลัวผมกลัวแล้วผมยอม
อย่าไปสิเรากำลังหากับข้าวกัน นะถ้าไม่ได้สักตัวนะเราจะไม่กลับนะ เราต้องได้กุดกี่ขี้ไปกินสักตัวแล้ววันนี้นะ ถ้าทางเราจะแห้วซะแล้ว
หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
ถ้าทางเราจะแห้วซะแล้ว
นี่หนึ่งชั่วโมงผ่านไปผมก็ยังหาอุจิขี้ยังไม่ได้เลย
<laughs> โอ้ มันไม่มี ทำไงดี โอ้
เดี๋ยวตัดไปที่จะหาเจอแล้วกัน
โอเคซ้อมไปก่อน
ตัดไป ที่หาเจอแล้ว
มันไม่มีอ่ะเออ
ไม่เจอฮะ
โอ้เซ็งเลย
เซ็งเลย
เราก็จะไปหากองขี้กองใหม่นะ
ใช่ ตอนนี้ <laughs> มันจะจบคลิปแล้ว
หาขี้กันต่อนะคะเรามาหาขี้วัวกันต่อเพื่อที่เราจะ หากุดกี่ขี้นะเพราะว่าเรายังไม่ได้กุดกี่ขี้เลยสักตัวนะคะ
ได้แต่เห็ด
ได้แต่เห็ดนะ โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไงคุณ
เฮ้ยอะไรอะไหนไม่เห็น
นั่นไง
ตากล้องไม่เห็นตากล้องไม่เห็นตากล้องไม่เห็น
โอ้ โอ้
ไหนไหน
โอ้เราเจอ
เฮ้ย
เราเจอขี้อะทุกคนเราเจอขี้แล้ว
หวังว่าไม่มีหนอน
คุณว่ามันจะมีไหมกุดกี่ขี้
ไม่รู้สิ
ไม่น่าจะมีแน่เลย อุ๊ยมันสดมากๆเลย <laughs> มันสดมากๆเลยอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่มันจะ อะไรนะ
นี่แหละนี่แหละ นี่กุดกี่ขี้มันจะอยู่แบบนี้แหละ คุณมาใกล้ๆสิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณมานี่เลย คือกองขี้นะ นี่อันนี้คุณถ่ายอยู่ไหมเออคุณตั้งกล้องถ่ายหน้าด้วยสิไม่ใช่ถ่ายแต่ขี้ตั้งกล้องถ่ายหน้าด้วยสิเออนั่นแหละ <laughs> นะ คือกองขี้ที่มันที่มันจะมีกุดกี่นะต้องเป็นกองที่มันมีอ่าดิน นะดินร่วนๆแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นกองแบบนั้นนะไม่มีนะมันไม่มีดินออกมา คุณว่าคุณว่าเราจะเจอไหมอ่ะ
น่าจะเจอ
คุณว่าเราจะเจอกุดกี่ขี้หรือเปล่า
น่าจะเจอ เดี๋ยวซูมเลย
น่าจะแห้วแล้วมั้งเนี่ย ฮะ
เฮ้ย
น่าจะไม่ได้มั้งเนี่ย
แล้วก็ต้องไปหาต่อสิ
คุณลองมองมองหาอันอื่นสินี่ไงนี่ไง
ไหนไหนไหน
นี่ไงมันเป็นรูแบบนี้ไงคุณคุณมาดูสิ
ไม่เป็นไร
นี่เฮ้ยนี่ไง
เราเจออะไร
คุณถ่ายอยู่ไหมอ่ะ
ถ่ายอยู่สิ
อุ้ยนี่อะทุกคนนี่คือกุดกี่ขี้ ในสุดเราก็เจอแล้วโอ้โอ้
แป๊ บ
my god
ได้แค่ชิ้นเดียวนี่นะ
เออได้ตัวเดียววิลืมเอาน้ำมาใส่ นะนี่นี่คุณมาดูรูมัน คุณมาดูรูคุณมาดูใกล้ๆสิ
ไม่ซูม
<laughs> โอ้ my god ว้าว เราไม่ได้หากุดกี่ขี้มานานแล้วนะเนี่ย
ประมาณสิบสิบปี
สิบปีได้อะ โอ้ เนี่ย เราไม่มีเสียมอ่ะเราโอ้ยเราเจออีกแล้วโอ้ยเราเจออีกแล้วค่ะทุกคน
ได้แค่สองก้อนเนี่ยนะ
เอ้ย
ดีใจขนาดนั้นเลย
เราต้องไปเราหาเรื่อย ไง เสียดายไม่มีเสียม
อันนี้อันนี้ได้ใช้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหนอน
อะไร
หนอน เฮ้ยเราเจอตัวเล็กๆ คุณจะสต็อปไว้ก่อนก็ได้นะ เพราะเราจะขวยนานแล้วเราก็จะไปเมื่อกี้ตัวใหญ่ๆมันหายไปไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ย เสียดายจัง ว้า
เสียดายจัง
เสียดายจังโอ้เจอแล้วเออในที่สุดตัวที่มันหายไปเมื่อกี้เจอมันแล้ว
อืมดีใจขนาดนั้น
ไม่ใช่
บายละบาย
ไปไหนเราไปหากองขี้กองหมูหมู
No <laughs> เสียดายจัง
ใครทักมาพ่อหรือเปล่า
ไม่ต้องขุด ลึกขนาดนั้นก็ได้
เฮ้ยมันอยู่ลึกๆนะจะบอกให้ นี่ไงรูมัน
ตัดต่อที่หาเจอแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เจอแล้ว
ขุดไม่ขุดลึกไม่ได้นะเพราะว่ามันอยู่โอ้ เราเจอกุจีขี้หลายตัวแล้ว
ไม่รู้สิ
อืมคุณลองนับดู ว้าวอู้อู้ตัวเบลอเลยโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
โอ้ตัวโคตรใหญ่
ใช่
ดูเลย
ยายหนีชอบเลย
เดี๋ยวดู ตัวโคตรใหญ่
นี่นะคะกุดกีที่เราไปขวยมาตั้งแต่ตอนเย็นนะคะ ได้อยู่ประมาณ สิบสามตัวจะมากินโชว์นะคะทุกคน นี่นะคะ ตัวแบบนี้ อืม <laughs> ไม่สุก
อ้าวอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
ไม่สุกอ่ะ
อืม